นี่ขนาดเรามาเช้ามากเลยนะคะ ทุกคน สิบเอ็ดโมงเช้า แต่ว่าคิวเยอะมาก คิวเข้าลูฟนะคะ แนะนำให้จองทางออนไลน์ก่อนนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาทานข้าวที่ดีคาเฟ่มารีเป็น breakfast ตอนเช้านะคะ อันนี้คนอื่นไม่รู้นะ แต่ว่าสำหรับโมแล้วนะ วิวดี อาหารรสชาติโอเค แต่ว่าบริการไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างช้า โมมาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง breakfast เขายังเสิร์ฟอยู่ตอนนั้น เขามารับออเดอร์โมช้า มันก็เลยทำให้
Breakfast หมด แล้วก็เริ่มเสิร์ฟ lunch ตอนเที่ยง
แต่ว่าซึ่งโต๊ะข้างๆเนี่ยเขาเป็นคนฝรั่งเศส จริงๆเขามาหลังโมก่อนไม่กี่นาที แล้วเขาก็สั่งได้ แต่ว่าโต๊ะโมสั่งไม่ได้ โมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ อันนี้คือคิวเข้าไปนะคะทุกคน นี่เห็นวิวข้างในด้วย เข้ามาข้างในแล้วนะคะ คนเยอะมาก ไอ้ตรงที่เราเห็นข้างนอกที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ คือตรงนี้เองนะคะ โมมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะ คือให้เข้าห้องน้ำทางด้านนอกตามคาเฟ่ก่อนเข้ามานะคะ เพราะว่าคิวซื้อตั๋วยาวแล้วคิวเข้าห้องน้ำยาวกว่าจ้ะ คือดู อันนี้คือคิวเข้าห้องน้ำ มีสองคิวด้วยนะ อันนี้ก็อีกคิว ให้ดูนะ ไม่โกหก โคตรยาว เห็นแล้วใช่ไหมรูปโมนามากลับ โมนาอยู่โน่น โมนาอยู่ข้างหน้าเลย โอ้ยคน โมนาลิซา โมนิก้า โมนาลิซา โมนิก้า โมนาลิซา แม่ พิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะ เกี่ยวกับงานศิลปะงานแกะสลักนะคะ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่แล้วก็สวยที่สุดในโลกด้วยเท่าที่รู้มา ต่อปีเนี่ยมีคนมาเยี่ยมชมถึง แปด ล้านคนเลยนะคะ ใครมานะคะก็แนะนำให้ซื้อตั๋วออนไลน์นะคะ แค่ สิบเจ็ด ยูโรต่อคนเองค่ะ ควรมานะ อีกร้านหนึ่งเลยนะคะ ที่พลาดไม่ได้ถ้ามาปารีสแล้ว แล้วไม่ได้กินนะคะ ก็คือมาการองนะคะ ต้องเป็นของยี่ห้อนี้เท่านั้น เดี๋ยวเราไปลองกินกันเลย มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่ามันจะอร่อยไหม กล่องเขาน่ารักมาก มีสีให้เลือกด้วย นี่นะคะ อันนี้รสวานิลานะคะ อืมอร่อยมาก นุ่มมาก หวานแล้วก็หอมวานิลามากค่ะ มื้อค่ำของเราทานที่นี่นะคะ ดูคิวจ้า โอ เอ็ม จี เป็นการรอคอยทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง ห้า นาทีค่ะ ความพิเศษของร้านนี้นะคะ เขาไม่มีเมนู เพราะว่าทั้งร้านขายอยู่อย่างเดียวนะคะ นั่นก็คือสเต็กค่ะ เขาจะถามเราแค่สองอย่างว่าคุณจะดื่มอะไร แล้วก็ต้องการเนื้อสุกแค่ไหนนะคะ อย่างแรกเขาจะเสิร์ฟ starter ก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็นสลัดกับ bread แล้วก็จะตามมาด้วยเนื้อ เนื้อเนี่ยเขาจะมีชิ้นใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าเขาจะให้เราก่อนครึ่งชิ้น และอีกครึ่งชิ้นเนี่ยเขาจะไปไว้ที่เก็บของเขาให้มันร้อน ส่วนอ่าชิปหรือว่าเฟรนช์ฟรายข้างๆเนี่ยเขาจะมาเติมให้เราได้ตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง มาแล้วค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ให้เนื้อมาสองชิ้นแรก แล้วก็มีซอสมาให้ แล้วก็เฟรนช์ฟราย นี่นะคะ อืม ความอร่อยมันอยู่ที่ซอสนี่เอง เนื้อสเต็กก็นุ่ม นุ่มมาก กัดง่ายมากอะ เห็นไหมมันนุ่มมากเลย เนื้อนุ่มมาก
I like more sauce.
นี่ค่ะ เขาจะมาเสิร์ฟอย่างนี้เลยนะคะ Do you know what sauce?
Ah, secret.
What is it?
Uh, secret sauce.
Oh, I see. Thank you.
Bonjour Good morning Paris วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วย พรุ่งนี้เราจะบินกลับอังกฤษตั้งแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นวันสุดท้ายเต็มวัน แต่ว่าวันนี้เราจะไป spend time ที่ดิสนีย์แลนด์ทั้งวันเลย เย้ จริงๆ มันมีหลายวิธีนะคะที่จะไปดิสนีย์แลนด์แต่ว่าเราเลือกเป็นนั่ง metro ไปนะคะซิงเกิลคนละ ห้า ยูโร ถ้าไปกลับด้วยก็คนละ สิบ ยูโรค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนออกมาจาก station ก็จะเป็นที่ตรวจตั๋วเข้าไปเลยนะคะ เดินมาแค่สามก้าวคือถึงเลย ถึงทางเข้าแล้วค่ะดิสนีย์แลนด์ค่ะ ไปหอยหมวกมาแล้วเรียบร้อย อันละ ยี่สิบ ยูโร ถ้าใครมาแล้วไม่ซื้อนี่คือมาไม่ถึงนะ ตอนนี้เราอยู่ใน gift shop ของใน park แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าราคาแพงกว่าข้างนอกนะคะ อันนี้ ยี่สิบสาม ถ้าซื้อจากข้างนอกอ่ะ ยี่สิบ อันนี้สนุกกว่าเพื่อนเลยอ่ะ โอ้ยงานดีเด้อคนนี้เนี่ยคนนี้งานดีอยู่ คนนี้เอ็นสุดแล้วคนนี้เนี่ย เออไป ไป ทุกคนร่วมสนุก enjoy กันมากๆอ่ะ ร่วมกันเต้นตบมือ เขามีความสุขกันมากๆเลยอ่ะที่เนี่ย ใครมาที่นี่คือแบบมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุข ในที่สุดก็ได้มาเห็นของจริงแล้ว สวยตาแตกมาก เป็นความฝันอีกความฝันหนึ่งในวัยเด็กของเราที่มันได้ complete แล้ว ข้างในมันก็จะเป็นเหมือนเครื่องเล่นต่างๆ ต้องเสียเงินด้วยนะคะ แล้วก็คิวรอค่อนข้างยาวนะคะ อ่าอย่างอันเนี้ยคิวน่าจะคิวอันนี้บอกว่าสองชั่วโมงนะคะ กว่าจะเข้าได้ จะมีพวกขายของเป็น gift shop ร้านอาหารอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีชุดเจ้าหญิงขายเยอะแยะเลย คนไหนมิกกี้เมาส์ <laughs> คนไหนน่ารักกว่า ตุ๊กตาตัวนี้มีราคา เก้าสิบ ยูโรเลยนะคะ อยากเอากลับแต่ว่าเอาขึ้นเครื่องด้วยไม่ได้ เขามีบริการ paint หน้าให้ด้วยนะคะ สิบหก ยูโร เออ อ่ะ ดึง ดึงให้ขึ้น อ่ะ เอาให้ขึ้น <laughs> เป็นกำลังใจให้นะ เอาให้ขึ้น อ่ะ <laughs> ต้องต่อคิวถ่ายกับเขานะคะ ถ้าจะถ่าย ผมก็ <laughs> เขาทำตลกตลกดี <laughs> Pirates of the Caribbean โคตรเหมือนค่ะ เหมือนมาก ท่าทางก็เหมือน โอ้ย มันมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่านี่เรากำลังต่อแถวขึ้นเรือ Pirates of Caribbean ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นเครื่องอันนี้กันนะคะ
Un beau trésor, en effet. N'est-il pas vrai, mon petit troubadour à plumes?
แล้ว บ๊ายบาย โดนัทมิกกี้ อร่อยเลยค่ะ เป็นไส้ช็อกโกแลต hazelnut แบบ สี่จุดห้า ยูโร อืม กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปเดินดิสนีย์แลนด์มาทั้งวัน เหนื่อยมากๆ แต่ก็คุ้มมากๆค่ะ มันแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง มันสวย มัน Amazing มันแบบมีความสุข happy มากๆเลย แล้วแม่โมก็ enjoy มากๆเลยด้วย พลาดไม่ได้นะ เอาจริงๆ ไม่ใช่แค่ดิสนีย์แลนด์ แต่แบบปารีสนี่คือสวยมาก มันมีอะไรให้ทำ มีอะไรให้ดูเยอะมาก สี่วันห้าคืนคือไม่พออะ ไปไหนมาไหนคือตาโมอยู่เนี่ย คือทุกอย่างมันสวย มันแบบ <gasps> อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา เอาจริงป่ะในรูปอะไม่สวยเท่าตาเราเห็นนะ คือมันต้องมาเห็นด้วยตัวเองอะถึงจะรู้ว่ามันสวยมากแค่ไหน